โอ้ยเล่น TikTok อยู่นั่นแหละ โทรศัพท์อะวางบ้างได้ไหมมาถึงตรงนี้แล้วทำอะไรอยู่เนี่ยฮะ รังสิตมันร้าย เพราะมี Couch Lock งานโดนๆของวัยรุ่นวัยร้าย
ไหลไงวะ
ร้ายไงอะ
ไหลยังไง
ร้ายยังไง
ไหลยังไง
ไปดู
วาร์ปในงาน Couch Lock ทั้งโดน ทั้ง friendly จะมา chill out กับเพื่อน หรือจะช้อปปิ้งฟังเพลงแล้วเจอเพื่อนใหม่ในงานก็ได้ ไม่ติดเลย ภายในงานยังมีของดีๆแรงๆให้เราชาวสายเขียวได้ช็อปกันแบบจุใจ นอกจากนี้ยังมีsession พูดคุย แลกเปลี่ยนเรื่องราวเอาใจสายเขียว พร้อมกับ session สุดพิเศษ Interactive Workshop จาก EXOTICQUIXOTIC ซื้อบัตรได้แล้ววันนี้ที่แอปพลิเคชัน Concert แล้วมาเจอกันวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก พฤศจิกายนนี้ที่ อี เอส ซี Park รังสิต อ่ะ เชื่อยังว่ารังสิตมันร้าย Couch Lock มันว้ายแค่ไหน
ถ้าอยากรู้ว่า Couch Lock จะร้ายแค่ไหน ติดตามได้ใน
เลยไปลองทำตามหัวใจ